วันนี้หญิงขอแนะนำ Resuyon ค่ะ แบรนด์ที่ดีที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เมื่อใช้ Resuyon แล้วเนี่ยนะคะ ผิวพรรณของคุณจะดูเด็กลงไปเป็น 10 ปีเลยค่ะ หญิงลองใช้แล้วนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยตัวแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ นั่นก็คือเราจะมาใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น cleansing powder นะคะ ของ Resuyon ของเขาค่ะ แบบนี้เลยเทลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ผสมน้ำ ปึ๊บ ผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ถูถูถูให้เกิดฟองก่อน แล้วก็มาถูที่หน้าเราแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าค่ะ หรือว่าจะใช้พับแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ผ่านขั้นตอนแรกไปด้วยการล้างหน้าด้วย cleansing powder ไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นการทำความสะอาดอย่างล้ำลึกอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือใช้นี่เลยค่ะ เป็น Intensive Pack 1 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ให้ใช้เฉพาะตอนเย็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาร์กหน้าทิ้งเอาไว้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ เราก็เริ่มจากตรงนี้เลย ป้ายครีมนะคะ แล้วก็ทาที่หน้าผากก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เปลือกตาค่ะ สองข้าง เปลือกตา แล้วก็มาด้านตรงนี้ค่ะ กับจมูกนะคะ แล้วก็คางแก้ม แบบนี้ แล้วก็คางค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ อยากจะดูเด็กแล้วก็ย้อนวัยเนี่ย อย่าลืมทาที่ลำคอด้วยนะคะ ทิ้งไว้ครบ 5 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มานวดกันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นได้เลยว่าสิ่งที่หลุดออกมาจากใบหน้าของหญิงตอนนี้ค่ะ เป็นเซลล์ผิวเก่าที่ตกค้างมาเป็นระยะเวลายาวนานนั่นเองนะคะ เห็นกันชัดๆจริงๆเลยนะคะ ว่าหลุดออกมาแบบนี้จริงๆค่ะ นะคะ ก็ผ่านไป 5 นาทีแล้วก็สครับกันอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่เห็นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมามาร์กหน้ากันไว้ 20 นาทีค่ะ ด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น Intensive Pack 2 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราไม่ต้องนวดเหมือนตัว 1 แล้ว เราก็แค่ทาทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ ทาทิ้งไว้บนหน้าผาก เปลือกตาค่ะ หลังจากนั้นก็จมูกค่ะ แล้วก็แก้ม แล้วก็คางนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลย จะต้องตรงนี้เลยค่ะ ที่บริเวณลำคอนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าค่ะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นโทนเนอร์นะคะ และสำหรับตัวโทนเนอร์ตัวนี้ค่ะ ใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้หน้าของคุณสดชื่นแล้วก็อิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับตัวต่อไปค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น Recover Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะให้ทาทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ แล้วก็คนที่เป็นรอยแผลเป็นจากสิวเนี่ยนะคะ สามารถทาซ้ำได้ค่ะ ต่อไปค่ะก็มาถึงตัวนี้ค่ะกับไฮยาลอนเซรั่มค่ะ ตัวนี้ก็ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ และตัวต่อไปค่ะเป็นตัวนี้ค่ะกับ Vita C Serum ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะให้ทาเพียงนิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเขามีความเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็ทาเช้าแล้วก็เย็นเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะเป็น Intensive Cream ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเวลาใช้นะคะให้ทาทั่วบริเวณใบหน้าเลยค่ะ พอทาทั่วบริเวณใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้นวดให้ออกน้ำหนักไปที่บริเวณปลายนิ้วมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เฉพาะเวลาตอนเย็นเท่านั้นค่ะ และตัวนี้ค่ะคือ Renewal Cream ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เราก็ให้ทาทั่วบริเวณทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ โดยการนวดลงน้ำหนักไปที่บริเวณปลายนิ้วมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เฉพาะตอนเย็นเท่านั้นนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะคือครีมกันแดดค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอเลยนะคะ ใช้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นค่ะ และนี่ค่ะ BB ครีมค่ะ เพื่อเพิ่มความเรียบเนียนให้ผิวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เฉพาะเวลาตอนกลางวันเท่านั้นค่ะ